สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมผลงานร้านแหลมฉบังการเบาะครับ นี้ทำรถมาสด้า คันเล็กอะครับ พามาชมภายในครับเราจะมีหุ้มเบาะ ปูพื้นปูหลังคา แล้วก็หุ้มพวงมาลัย ครับ ตามมาชมครับ คันนี้พอดี เจ้าของก็ เลือกสีไม่ถูกเหมือนกันนี่ทางร้านเลยจัดสีให้ประมาณนี้ครับ ก็แผงประตู ก็จะมี ทูโทนนะครับ ทูโทนจะเป็นสองสี ชิ้นบนก็จะมีหนัง VIP ครับ เย็บขลามตัด ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เบาะก็ทูโทนเหมือนกันครับ สีออกส้มๆแล้วก็ตัดด้วยขลามตัด ก็โซนหน้าปัดบนนะครับอันนี้ก็หุ้มหนังให้ใหม่ด้วย คันนี้สภาพมาก็ แทบจะไม่เหลือดีเลยนะครับฟองนงฟองน้ำก็ เสียกันหมดเลยครับ หลังคา มองเห็นไหมครับ เข้าไปก็ได้เข้าไปอ่าเข้าไป นี่เข้าไปนี่อ่าดู จะมืดเลยเนาะมืดถ่ายช่วงเช้า ดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยอันนี้ก็หุ้มเสร็จแล้ว พวงมาลัยตรงนี้ก็จะมีผุๆหน่อยตอนแรกก็ขัดขัดไป ก็ รถเก่าแล้วก็ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดได้ลำบากหน่อยครับ พื้นก็ ใส่ซับกันร้อนแล้วก็ปู ด้วยหนัง ห้า ดี ครับ VIP สนใจนะครับรถคลาสสิกรถเก่าๆ มาได้เลยครับ รับแต่งรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ แนวคลาสสิก ชอบสีไหนเลือกได้ได้เลยนะครับ นี่ก็ เจ้าของเลือกไม่ถูกก็เลยทางร้านเลือกให้ ก็ออกแนวประมาณ นี้พอได้ไหมครับ สนใจติดต่อมาได้ครับร้านแหลมฉบังการเบาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ